สามตัวชัวร์จัดก็เมื่อวานนี้นะครับต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ฟุตบอลไม่เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนวันนี้นะครับผมมีมาแก้ตัวให้ทบต้นทบดอกแน่นอนนะครับสามคู่นะครับก็จะเป็นคู่ไหนนั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านซานติอาโกเบอร์นาบิวครับพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มบ้านเรานะครับเรอัลมาดริดได้เปรียบอยู่ที่สองช่วงตัวนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับคู่นี้ฟอร์มก่อนเกมของทั้งคู่นะครับเรอัลมาดริดครับห้านัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนเรอัลบายาโดลิดครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นะครับแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มดีทีเดียวเจ้าบ้านวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมพวกเขาจะไม่มีดาวิดอาราบ้านะครับคามาวิงก้านะครับและก็จูดเบอร์ดิงแฮมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับจะมีแค่ผู้รักษาประตูคนเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับคู่นี้ สื่อต่างประเทศ ให้เรอัลมาดริดได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวผมว่ามีสิทธิ์ที่จะยิงขาดนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์นะครับเรอัลมาดริดนะครับแมตช์ที่แล้วเขาเสมอมาในเกมเปิดตัวลาลิก้านะครับก็วันนี้เขาจะพร้อมเดินหน้าบุกและบุกถล่มเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไปได้นะครับขาดถึงสองประตูนะครับเลือกเชียร์เรอัลมาดริดนะครับคู่ที่สองนะครับก็ไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับนาโปลีครับจะเปิดบ้านพบกับโบโลญญานะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านเรานะครับก็ นาโปลีได้เปรียบอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับพบกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นในบ้านนาโปลีแพ้โบโลญญาไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนในบ้านโบโลญญาก็เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับนาโปลีครับเอาชนะคู่แข่งได้สองเกมนะครับแพ้สองครับเสมอหนึ่งแมตช์ล่าสุดในกันโชซีอาก็บุกไปแพ้เวโรนามาถึงศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนโบโลญญาครับ ฟอร์มไม่ดีครับห้านัดหลังสุดพวกเขาเสมอมาสามครับ แพ้หนึ่งครับแล้วก็ชนะหนึ่งครับส่วนแมตช์ล่าสุดก็ ในกันโชซีอาก็เสมอกับอูดิเซ่มานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับนาโปลีไม่มีตัวผู้เล่นหลักบาดเจ็บนะครับอันโตนิโอคอนเต้พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับในค่ำคืนนี้ส่วนฝั่งโบโลญญานะครับก็มีแค่ นิโคโลคัมเบียกี้ครับลูอิสเฟอร์กูสันนะครับที่บาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมส่งชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนาโปลีนะครับเขาพร้อมแล้วครับที่จะมีชัยชนะในนัดแรกของกันโชซีอาครับวันนี้เรทออกมา ศูนย์จุดห้า ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับสามารถเอาชนะโบโลญญาได้นะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยตัวผู้เล่นพร้อมด้วยวันนี้นาโปลีจะเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายก็ไปกันที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสบ้างครับเป็นทางด้านโอลิมปิกมาร์เซยครับเจ้าบ้านนะครับจะเปิดบ้านพบกับแรงนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านเรานะครับมาร์เซยได้เปรียบอยู่ที่ หนึ่งช่วงตัวนะครับคู่นี้ เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นบ้านของแรงครับเอาชนะ มักเซยไปได้หนึ่งประตูศูนย์ส่วนบ้านของมักเซยก็มักเซยเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับมักเซยฟอร์มดีครับสี่ ห้าเกมหลังสุดพวกเขาเอาชนะคู่แข่งไปสี่เกมเสมอหนึ่งเกมนะครับส่วนแรงครับพวกเขาเอาชนะคู่แข่งไปสองเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับแรงส่วนความพร้อมวันนี้นะครับ มักเซยจะไม่มีตัวเจ็บสักตัวเดียวนะครับสำหรับผู้เล่นตัวหลักครับก็เดเซบี้พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับอาทิเช่นฮวนเต็งเมอร์เลงนะครับแล้วก็เมสันกิมบูดนะครับตัวความหวัง คนใหม่ของทีมนะครับส่วนทางด้านแรงนะครับวันนี้พวกเขาก็ไม่มีอาการผู้เล่นบาดเจ็บ รบกวนเหมือนกันก็มีกองกลางครับแค่ตัวเดียวแต่ไม่ใช่ตัวหลักอะไรมาตินเออร์เดลีนครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนวันนี้นะครับบทวิเคราะห์ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านโอลิมปิกมักเซยครับฟอร์มกำลังเข้าฝักครับฟอร์มดีทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านโอลิมปิกมักเซยกับเรทที่เปิดออกมาหนึ่งช่วงตัวผมว่าเขายิงผ่านได้แน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ครับไปลุ้นประตูที่สองครับเชียร์โอลิมปิกมักเซยครับสรุปสามคู่นะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเรอัลมาดริดครับนาโปลีครับแล้วก็โอลิมปิกมักเซยครับขอให้พี่ๆท่านเฮงๆและโชคดีครับวันนี้ท้ายสุดสุดท้ายนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชอบบทวิเคราะห์วิจารณ์แนวทางฟุตบอลของผมนะครับก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับก็ผมจะมีแนวทางฟุตบอลมาฝากกันทุกวันนะครับก็ใครที่อยากเข้าครอบครัวก็ใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้าอยู่ครับพร้อมฟินกันไปทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ